สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับประจำวันอังคารที่ 21 มีนาคม 2566 นะครับ เอาละครับช่วงนี้สถานการณ์ PM 2.5 ก็ยังอยู่กับเรานะครับในหลายจังหวัดนะครับก็ยังมีสถานการณ์ที่ถือว่ายังหนักหน่วงอยู่นะครับแต่หลายๆจังหวัดก็อาจจะคลี่คลายแล้วนะครับแต่ค่า PM 2.5 นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับตรงนี้วันนี้แหละครับเราจะนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะครับกับการรักษาอาการภูมิแพ้ช่วง PM 2.5 นะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากแพทย์จีนวรชัยคงแสงชัยนะครับจากสถาบันการแพทย์ไทย-จีนกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอมาร์คเรามาพบกันอีกแล้วนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นไงครับแถวบ้าน
ใช่ครับผม
PM 2.5 ยังค่าสูงอยู่ไหม
ก็ยังสูงอยู่นะครับผม
โอ้
บางวันออกมาก็ยังรู้สึกเคืองๆจมูกเลยครับ
ผมเช็คทุกวันเลยนะแถวบ้านผมอยู่แถวนนทบุรีเนาะ
อืม
ค่าก็ยังอยู่ที่แบบเป็นสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับก็ยังถือว่าเราจะต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเองให้ดีในสถานการณ์ตรงนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
คุณหมอครับแล้วโรคที่เป็นกันเยอะสุดตอนนี้นะครับที่เราพบเจอที่สุดเนี่ยล้านกว่าคนละทั่วประเทศคือโรคภูมิแพ้นะครับต้องถามนิดนึงว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยมีสาเหตุหลักมาจากอะไรครับคุณหมอ
อืมเอาอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะเข้าสู่แผนจีนเนี่ยเดี๋ยวเรามาเกริ่นทางแผนปัจจุบันก่อนนะครับ
อืม โอเคครับ
ก็คือโรคภูมิแพ้เนี่ยครับเป็นโรคที่ภูมิของตัวเราเองเนี่ยแหละครับตอบสนอง
อืม
หรือว่า ตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้หรือว่าสิ่งที่เราสัมผัสเนี่ยครับ
อืม
มากเกินไปนะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นฝุ่นนะครับละอองเกสรดอกไม้นะครับผม
ครับผม อืม
หรือว่าจะเป็นแสงแดดหรือแม้กระทั่งอาหารบางชนิดเนี่ยครับถ้าเราตอบสนองมากเกินไปก็จะเกิดอาการภูมิแพ้ได้
อืม และโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 นี้ก็ถือว่าสำคัญเลย
ใช่ครับ PM 2.5 เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ได้ง่ายครับ
ครับผม
โดยเวลาเกิดอาการภูมิแพ้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะอาการแสดงเนี่ยอาจจะแสดงใน
อืม
ระบบเดียวหรือว่าหลายระบบพร้อมๆกันก็ได้นะครับ
อืมครับ อืม
โดยสมมุติว่าถ้าเป็นระบบ ทางเดินหายใจเนี่ยครับ
อืม
เป็นที่จมูกนะครับเราก็จะมีอาการคัดจมูกไอจามมีน้ำมูกนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นที่หลอดลมเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเกิดอาการในเรื่องของหายใจลำบากหายใจหอบหืดนะครับถ้าเป็นที่ผิวหนังก็จะมีผื่นขึ้นมีอาการคันนะครับ
อืม อืม อ่า
ถ้าเป็นที่ทางเดินอาหารเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีอาการแน่นหน้าอกได้นะครับปากบวมหน้าบวมนะครับถ้าอันตรายมากๆก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย
อืม อืม เท่าที่ฟังมาเนี่ยมันเป็นผลกระทบต่ออวัยวะภายในทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
โอ้อันตราย
ซึ่งตัว PM 2.5 เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นปัจจัยกระตุ้นนะครับที่เราพบเห็นได้บ่อยๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของตานะครับระบบตาระบบทางเดินหายใจนะครับหรือว่าแม้แต่ผิวหนังเองตัว
อืม อืม ครับผม
PM 2.5 ก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดได้เหมือนกันครับผม
ครับโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหลักเลย และประชาชนก็แบกรับปัญหาตรงนี้อยู่ทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับในศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนาะเราจะมีทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงได้บ้างครับคุณหมอครับ
ได้ก็คือในศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยเรามองว่า ไอ้ปัจจัยกระตุ้นเนี่ยครับเป็นเสียชี่หรือปัจจัยการก่อโรคครับ
อืม ครับผม
ปัจจัยการก่อโรคเนี่ยถ้าเข้ามาสู่ร่างกายเรานะครับแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยมีพื้นฐานเว่ยชี่หรือว่าชี่คุ้มกันที่ดีเนี่ยครับก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เป็นอะไร
อืม อืม อ่า
โดยไอ้ชี่ คุ้มกันหรือว่าเว่ยชี่เนี่ยครับมันจะมี3ปัจจัยหลักๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของโรคภูมิแพ้นั่นก็คือปอด
ครับ อืม ครับ อืม
ม้ามแล้วก็ไตนะครับ
อืมถืออวัยวะสำคัญเลยนะครับ
ซึ่งถ้าเราบำรุง ใช่
ฟังคุณหมอมาร์คพูดมาตลอดเลยก่อนหน้านั้นนะครับที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพปอดม้าม หัวใจเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอวัยวะที่คุณหมอพูดมาเสมอเลยตรงนี้
ครับก็คือตัวปอดเนี่ยครับ
ครับ
ที่คือในโรคภูมิแพ้เนี่ยครับที่เกี่ยวกับปอดเยอะเพราะว่าตัวปอดเองเนี่ยควบคุมเกี่ยวกับในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ
อืม
แล้วก็ควบคุมในเรื่องของระบบของผิวหนังเนี่ย
ครับ
ในทัศนะแผนจีนเนี่ยก็คือมีความเกี่ยวข้องกับปอดส่วนม้ามเนี่ยครับม้ามเนี่ยเกี่ยวกับกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบทางเดินอาหารโรคภูมิแพ้เนี่ยก็เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืม ครับผม อืม
แล้วก็ในเรื่องของไตเนี่ยทัศนะของแผนจีนเนี่ยเรามองว่าไตเนี่ยนะครับเป็นรากฐานแห่งชีวิตดังนั้นเนี่ยถ้ารากฐานชีวิตเราไม่ดีมาตั้งแต่กำเนิดเลย
อืม อ่า
มันก็จะย่อมมีอาการภูมิแพ้ได้ง่ายอยู่แล้วอะครับผม
อ๋อเอาคนที่เป็นภูมิแพ้ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากที่แบบว่าโรคไตอะไรอย่างนี้ก็ถ้า
ใช่ครับแต่ในทัศนะของแผนจีนนะครับไม่ใช่ของแผนปัจจุบัน
นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าแผนจีนเขาก็จะวิเคราะห์จากอวัยวะอะไรเงี้ยสืบเนื่องจากอาการของโรคที่เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เอาเลยครับแล้วในช่วง PM 2.5 อย่างเงี้ยครับ ถ้าคนเป็นอาการภูมิแพ้ซึ่งเราเกริ่นมาตอนแรกเนี่ยล้านกว่าคนแล้วตรงนี้ครับรักษาด้วยแผนปัจจุบันนะครับบางคนก็ รักษาแล้วก็ได้ผลดีบางคนก็ได้ผลก็ไม่ดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แผนจีนของเราก็ถือว่าเป็นทางออกอย่างหนึ่งในการรักษาประชาชนนะครับตรงนี้เราอยากจะรู้ว่า ถ้าเราจะรักษาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยเราสามารถที่จะรักษามีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรตรงนี้ได้บ้างครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็พูดถึงหลักการรักษาก่อน
อืม
ทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยครับการรักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยก็คือจะต้องทำให้เจิ้งชี่แข็งแรงและไม่รับเสียชี่เข้ามาเจิ้งชี่แข็งแรงก็หมายถึงภูมิคุ้มกันของเราเองเนี่ยแหละครับ
อืม อ่า อืม
โดยเราก็จะต้องหลักการรักษาเราก็จะบำรุงปอดม้ามไตนะครับแล้วก็
อืม
ไม่รับเสียชี่เข้ามาก็คือแนะนำให้ตัวคนไข้เองเนี่ยหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ก่อภูมิแพ้เช่น
ครับ
สมมุติว่าถ้าช่วงนี้นะครับ PM 2.5 เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเราก็ต้องแนะนำให้คนไข้เนี่ยใส่หน้ากากที่กัน PM 2.5 ได้เช่นหน้ากาก
อืม อ่า ครับ อืม
N95 อย่างเงี้ยก่อนออกจากบ้านหรือ
ครับ
งดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับก็เวลาออกกำลังกายเนี่ยก็อาจจะออกกิจกรรมในร่มนะครับออกกำลังกายในร่มแทนนะครับหรือว่าการเปิดหน้าต่างรับลมในช่วงที่
อ่า อืม ครับ
PM สูงๆเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังอาจจะ
อืม อืม
ต้องเปิดหน้าต่างน้อยลงนะครับ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อต้องแบบว่าห้ามพยายามสัมผัสกับฝุ่นตรงนี้ให้มาก
ใช่ครับผม
นะครับหลีกเลี่ยงไว้ดีที่สุด
ใช่ครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของ ภูมิแพ้เนี่ยครับบางครั้งเราก็ต้องดูแลในเรื่องทั่วๆไปด้วยเช่นการพักผ่อนให้เพียงพอการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็ในเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยก็มีผลสำคัญเกี่ยวกับภูมิแพ้เช่นกันครับ
เออ อืม อ่า โอ้โหอันนี้เราต้องดูเป็นทั้งวงจรเลย
ใช่ครับเพราะว่าแผนจีนเราเนี่ยมองเป็นองค์รวมรักษาโรคเดียวแต่ต้องดูทั้งระบบ
ตรงนี้ เออนี่ผมถามเป็นความรู้นะคุณหมอนะ
ครับ
อย่างบางคนที่มีอาการแบบว่าภูมิแพ้เป็นหวัดคัดจมูกระบบทางเดินหายใจเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะรักษายังไงอะครับในเบื้องต้น
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเข้าสู่กระบวนการรักษาเลยนะครับศาสตร์การของแพทย์แผนจีนที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นฝังเข็มนะครับ
เออ อ๋อ
ครอบแก้วกัวซาแล้วก็ยาจีนหลักๆเนี่ยหัตถการที่ใช้รักษาจะมีประมาณนี้ซึ่งก็สามารถที่จะใช้ร่วมกับแผนปัจจุบัน
อืม อ๋อ
แล้วก็แผนไทยได้ครับ
โอ้อันนี้ถือว่าเรารักษาควบคู่กันไปได้เลย
ใช่ครับผม
นะครับอย่างสมมุติเนี่ยผมเป็นโรคภูมิแพ้นะแต่อย่างยาอากาศเนี่ยผมก็แพ้แหละบางทีผมต้องฉีดไอตัวยาเข้าไปในโพรงจมูกด้วยอย่างนี้ผมสามารถที่จะรักษาด้วยแผนจีนอย่างคุณหมอบอกฝังเข็มอะไรอย่างนี้ด้วยได้ใช่ไหมครับ
อ่ะ ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับโดยเฉพาะในเรื่องของการฝังเข็มครอบแก้วหรือกัวซาเนี่ยครับ
อืม ครับ
สามารถที่จะรักษาได้เลยครับไม่ต้องกลัวเรื่องของยาแผนไทยแผนจีนตีกันหรือยาแผนจีนตีกันเลยครับ
อ๋อ ควบคู่กันไปได้เลย
ใช่ครับควบคู่กันไปได้เลยครับ
ผมถามนิดนึงคุณหมออย่างกรณีคนที่ไม่เคยฝังเข็มเลยและมีอาการภูมิแพ้ตรงนี้เขาอยากจะไปใช้บริการฝังเข็มนะครับการโรคภูมิแพ้เนี่ยคุณหมอเขาจะวิเคราะห์ยังไงว่าเออเนี่ยคุณต้องมีการฝังเข็มร่วมด้วยกับอาการภูมิแพ้ตรงนี้แล้ว
ครับ อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีเป็นภูมิแพ้เนี่ยครับเราอาจจะต้องดูก่อนว่าโอเคเขามีภูมิแพ้ที่ระบบอะไร
ครับผม
นะครับแล้วเราก็มาพิจารณาฝังเข็มแล้วเราก็จะมีการตรวจชีพจรนะครับหรือว่าการแมะที่เราเห็นกันเนี่ยฮะแล้วก็การดูลิ้นการซักถามประวัติตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนแล้วก็มากำหนดเป็นวิธีการรักษาครับว่าคนนี้ควรจะฝังเข็มไหมหรือว่าถ้าไม่ฝังเข็มแล้วควรจะใช้อะไรหรือว่าโอ้คนนี้อาการเป็นค่อนข้างเยอะแล้วอาจจะต้องใช้ยาไหมก็ต้องให้คุณหมอได้เป็นคนตรวจแล้วก็พิจารณาวิธีการรักษาครับ
อืม อ๋อ อ๋อครับ อืม อืม อ๋อ อ๋อคือว่าเราต้องไปหาคุณหมอที่เชี่ยวชาญ
อ่าครับ
ที่เรียนจบด้านแพทย์แผนจีนเหมือนคุณหมอมาร์กอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับผม
ประมาณนี้ใช่ไหมให้คอยให้คำปรึกษาตรงนี้
ใช่ครับผม
อ่ะคุณหมอครับผมก็มาที่ฝังเข็มอีกผมอยากจะรู้ว่าฝังเข็มเนี่ยพอฝังไปแล้วมันจะดีขึ้นยังไงเกี่ยวกับอาการภูมิแพ้
ก็คือหนึ่งก็คือดีขึ้นเนี่ยครับเราก็สังเกตแล้วว่า ร่างกายเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับสมมุติว่าแต่ก่อนเราอาจจะเป็นคนเหนื่อยง่ายนะครับจามง่ายไอง่ายนะครับแพ้ง่ายปรากฏว่าโอเคแพ้น้อยลง
ครับ อืม อืม ครับ
หรือว่าพอแพ้ปุ๊บก็หายเร็วขึ้น นี่ก็จะเป็นอาการที่แสดงทิศทางว่าไปในทางที่ดีขึ้นครับ
อ๋อ เออเขาก็มี เออ28โรคอาการใช่ไหมที่ผมเคยศึกษาดูเรื่องฝังเข็มตรงนี้รักษาก็ชะงักเลยตรงนี้
อ่า ครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ฝังครั้งเดียวหายนะครับก็ต้องมาฝังเรื่อยๆนะครับ
นะครับ <laughs> ครับ
ก็แล้วอาการมันจะค่อยดีขึ้นตามลำดับครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับที่เป็นภูมิแพ้อยู่นะขณะนี้อยากฝังเข็มก็มาปรึกษาคุณหมอแผนจีนได้
ใช่ครับ
และความรู้เรื่องกัวซาถามอีกนิดนึงเรื่องกัวซานี่
ครับ
จะใช้ได้กรณีตรงไหนครับ
คือในกัวซากับครอบแก้วเนี่ยครับ
ครับ
คือเรามองว่าภูมิแพ้เนี่ยครับบางครั้งเป็นปัจจัยในเรื่องของลมร้อนนะครับการที่เราใช้กัวซากับครอบแก้วเนี่ยมันเป็นการขับลมร้อนขับพิษได้ดีอะครับดังนั้นเนี่ย
อืม อา ครับ อืม
เมื่อเราทำให้เกิดการขับพิษขับลมร้อนได้ดีอาการที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็จะดีขึ้นครับ
อ๋อขับพิษเหมือนขับพิษออกทางผิวหนังประมาณนี้ไหมครับ
อืม ใช่ครับผม
อืมก็คือไปใช้กัวซาอันนี้ก็อยู่ดีที่ดุลยพินิจของคุณหมอแผนจีนอีกว่าจะใช้อะไรตรงนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับว่าท่านเป็นภูมิแพ้แล้วท่านอยากจะไปรักษาด้วยอะไรบ้างตรงนี้เอาละครับตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ารักษาควบคู่กันได้ระหว่างแผนปัจจุบันและก็แผนจีนตรงนี้หรือแผนไทยก็ได้นะครับเราก็เป็นทางเลือกคุณหมอครับเอาละครับหลายท่านอยากจะรู้ว่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นอกจากการรักษาที่คุณหมอได้กล่าวมาข้างต้นตรงนี้ การดูแลสุขภาพนะครับไม่ให้เจ็บป่วยนะครับเหมือนเราป้องกันในเบื้องต้นช่วงนี้ มีอาหารหรือยาสมุนไพรจีนอะไรที่อยากจะแนะนำให้กับประชาชนรับประทานกันครับ
อืม ได้ครับก็ในหลักการของแพทย์แผนจีนซึ่งก็อาจจะ พูดไปแล้วในข้างต้นแต่ก็อาจจะเน้นย้ำนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการดูแลในเรื่องของเว่ยชี่หรือชี่ภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงก็คือการใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะครับการพักผ่อนการทานอาหารการออกกำลังกายแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์สองก็คือการป้องกันเสียชี่หรือว่าชี่การก่อโรคนะครับในที่นี้ก็คือหลีกเลี่ยงสารภูมิแพ้ต่างๆที่จะรับเข้ามาในร่างกายนะครับโดยเราเนี่ยในช่วงนี้ครับถ้า
ครับ ครับ อืม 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 ครับ
PM 2.5 มันเยอะใช่ไหมครับเราก็อาจจะออกกำลังกายภายในอาคารซึ่งทางแผนจีนเนี่ยเราก็มีวิธีการออกกำลังกายที่จะสามารถออกกำลังกายในร่มได้ในอาคารได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลำไทเก๊กนะครับหรือว่าในเรื่องของชี่กงนะครับในเรื่องของชี่กงเนี่ยนะครับทางกรมเราเนี่ยได้ทำในเรื่องของคู่มือนะครับบริหารชี่กงสำหรับผู้สูงอายุนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ครับผม
อืม ครับอืม อืม เออ อ๋อ ดาวน์โหลดได้เลยเดี๋ยวเราอาจจะต้องขึ้นเป็น QR code ให้ตรงนี้แต่ท่านผู้ชมก็โหลดได้เลยตรงนี้หรือคลิกเข้าไปค้นหาตามที่คุณหมอบอกได้
อ่า ใช่ครับ อ่า
ตรงนี้ก็ขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
ก็ถ้าพิมพ์ชื่อคู่มือเข้าไปก็ขึ้นครับ
อ๋ออีกทีนะครับช่วยคู่มืออะไรนะครับ
เป็นคู่มือบริหารชี่กงสำหรับผู้สูงอายุครับ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าจะสำหรับผู้สูงอายุแต่ว่าวัยใดก็ทำได้นะครับผม
อืมทำไมถึงต้องฝึกชี่กง เพราะว่าช่วยเรื่องอะไรได้บ้างครับชี่กงตรงนี้
เพราะว่า คือฝึกชี่กงเนี่ยครับถ้าเราเป็นหลักใหญ่เลยเนี่ยมันก็ทำให้ลมปราณและเลือดในร่างกายเนี่ยไหลเวียนดีเมื่อลมปราณและเลือดในร่างกายเนี่ยไหลเวียนดีเนี่ยครับโรคภัยก็ไม่มา
อืม อ๋อ
ลุกลามเรา
คุณหมอครับแต่ชี่กงเนี่ยที่เท่าที่ผมเห็นนะครับผมไปสวนลุมเนี่ยผมเห็นเลยนั่งรถไฟฟ้าเลยผมจะเห็นอากงอาม่าเนาะฝึกจี้กงเขาบอกโอ้โหค่อยๆออกกำลังกายไม่ได้รวดเร็วเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่แต่ละท่านนี่สุขภาพดีมากเลยบางคนเกือบร้อยอะไรอย่างเงี้ยผมเคยไปถามนะเขาค่อยๆอย่างเงี้ยครับมันช่วยได้ใช่ไหมครับตรงเนี้ยครับแบบว่า
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การขยับช้าอย่างเดียวนะครับในบางครั้งเนี่ยในท่วงท่าที่ขยับเนี่ยครับเรามีการเหมือนกับต้านแรงด้วยนะครับ
อืม อ๋อครับ
ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันออกแล้วมันไม่เหนื่อยแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับถ้าทำไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยบางครั้งก็เหงื่อออกนะครับ
อืม โอ้ต้องบอกว่า
อ่า มันมีแรงคือเราในขณะที่ท่านต้านเนี่ยเรามีการเหมือนกับเหมือนแรงต้านนะครับ
ต้องบอกว่า อืม อ๋อแต่ต้องฝึกให้ถูกวิธี
ใช่ครับแต่หลักการฝึก
ตามคู่มือคุณหมอนี่ก็บอกไว้ด้วยใช่ไหมครับว่าต้องฝึกยังไงตรงนี้
ใช่ครับ ในคู่มือมีครับแล้วก็ในคู่มือเนี่ยก็จะเป็นท่าที่ง่ายๆครับผมเป็นชี่กงเบื้องต้น
อ๋อ ครับแต่ก็บรรยากาศอย่างนี้ก็เราฝึกในบ้านได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับคือนอกจากชี่กงแล้วในของแผนไทยเรามีฤาษีดัดตนก็สามารถใช้ได้นะครับ
อ๋อครับผม โอ้โหมันก็เหมือนกันเลยนะครับฤาษีตาตนก็จะเป็นท่าออกกำลังกายที่เราออกกันบ่อยๆนะครับนะ
อ่าครับ ครับผม
15 ท่าของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับรวมถึงชี่กงก็ใครสะดวกยังไงทำอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่ที่สำคัญก็ต้องอยู่ในอาคารเนาะอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับวันไหน PM น้อยก็ค่อยออกครับ
อืม กินชาจีนอะไรอย่างนี้ควบคู่ไปด้วยได้ไหม
ได้ครับ
เออตรงนี้
จริงๆชาจีนที่หาง่ายๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นชาใบหม่อนเนี่ยครับ
อ๋อครับผม
เราใช้ประมาณ4ถึง5ถึง10 กรัมเนี่ยครับเอามาต้มน้ำแล้วก็ดื่มได้ทั้งวันเลยืนะโดยมันจะทำให้ปอดชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ขับร้อนได้ด้วยครับทำให้คนที่รู้สึกว่ามีอาการไออะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะช่วยได้แล้วก็
ครับ อ ม อ๋อ ครับ อืม
ในช่วง PM 2.5เนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันอีกตัว
อืมชาใบหม่อนนะครับตัวนี้
ใช่ครับอีกตัวหนึ่งก็ชาเก๊กฮวยครับ
อ๋อครับผม
ตัว ชาเก๊กฮวยเนี่ยก็ช่วยในการในเรื่องของอาการขับร้อนขับลมร้อนเนี่ยครับขับพิษ
อืม
สงบตับนะครับแล้วก็ในช่วยในเรื่องของการเคืองตาได้ด้วยครับผม
อ๋อครับ
วิธีการก็คือใช้เก๊กฮวยประมาณ5-10กรัมนะครับต้มแล้วก็เป็นน้ำดื่มได้ครับ
อืม ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนด้วย
ใช่ครับ
แล้วต้องบอกว่าสมุนไพรที่คุณหมอบอกมาสมุนไพรจีนเป็นถือว่าเป็นสมุนไพรเย็นไหมครับ
รสเย็นแต่ว่าไม่เย็นจัดครับเป็นรสเย็นอ่อน
อ๋อครับ แต่ก็เหมาะที่จะทานในช่วงหน้าร้อนและก็ช่วง
ๆใช่ครับ
PM 2.5 ตรงนี้ด้วยเช่นกันเอาละครับ1นาทีสุดท้ายครับคุณหมอครับอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางรายการครับว่า
ใช่ครับ อืม
ช่วงนี้เราจะต้องดูแลสุขภาพอย่างไร ในช่วงสถานการณ์ PM 2.5 ตรงนี้ครับ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้า เราอาจจะกดจุดเพิ่มไปก็ได้นะครับเมื่อเวลาเราแบบรู้สึกแบบคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยเลยเรากดที่จุดหญิงเซียงเนี่ยฮะ
ครับผม อืม ตรงไหนครับคุณหมอครับ
จุดหญิงเซียงเนี่ยจะอยู่ตรงปีกจมูกเนี่ยฮะแล้วก็ตรงร่องแก้มนะครับจุดจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับก็ให้เมื่อเรามีอาการคัดจมูกหรือว่ารู้สึกว่าไอจามเนี่ยเราสามารถที่จะกดจุดนี้ได้นะครับ
อ่า ครับ อ่า อ่า อืม คุณหมอมองไปที่กล้องเลยนะครับเดี๋ยวขออีกหนึ่งทีนะครับเอามือนิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้ใช่ไหมครับ
นี่ครับ นี่ฮะจุดอยู่ตรงนี้นะ ใช่ จะใช้นิ้วชี้หรือใช้นิ้วกลางก็ได้ครับกดไปแล้วก็นวดคลึงไปจนรู้สึกตึงๆหน่วงๆเนี่ยครับ
ครับผม อ๋อกดไปที่ข้างๆจมูกตรงนี้
ใช่ครับกด ใช่ครับกดสักนาทีหนึ่งก็ได้ครับ
นะครับ กดนาทีหนึ่ง
ใช่ครับก็กดทุกได้ทุกวันเลยครับก็ช่วงนี้จะทำให้จมูกโล่งมากขึ้น
ถ้าคัดจมูกก็กดได้เลย
ใช่ครับผม
โอ้อันนี้ถือว่าแถมให้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังในรายการสำหรับเทคนิคดีๆในการดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์แผนจีนนะครับในสถานการณ์
ใช่ครับ
PM 2.5 กับผู้ป่วยอาการภูมิแพ้ตรงนี้นะครับ
ครับ
โอกาสหน้านะครับมีอะไรดีๆเกี่ยวกับศาสตร์แผนจีนเดี๋ยวเชิญมาออกรายการใหม่นะครับคุณหมอครับ
ได้เลยครับยินดีครับ
หลายๆท่านคงชอบนะครับเกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะครับวันนี้นะครับสาระดีๆจากรายการซีดนะครับเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์การแพทย์แผนจีนกับการดูแลอาการผู้ป่วยภูมิแพ้นะครับในสถานการณ์ PM 2.5 ทุกท่านก็ ได้รับความรู้และสามารถที่จะนำไปปฏิบัติดูแลตัวเองได้ให้ห่างไกลโรคนะครับช่วงสถานการณ์ PM 2.5 ณ ขณะนี้นะครับวันนี้ผมกับคุณหมอมานะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา 11 นาฬิกาตรงครับวันนี้ผมและก็คุณหมอมาร์คต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ